สกุชชี่ไม่แท้ทั้งหมด ก็จะมีนี่
มีวันหยุดที่
คุณครับ
ภูเก็ต
มังรังแมน ทัชบัน
ด้วย
ดิบ สิบด้าน
น้อง
เป็นอันนี้แล้วก็จะมีเป็น มีเดียมรัน
สอง ตีครับเจอเลย
สโลมาก จะมีลายเส้น นะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นบลัชบันกับปิดปาก แล้วก็ต่อไปจะเป็นบลัชบัน หน้านี้นะคะ มีแค่ แล้วก็จะเป็น
จำได้
จัมโบ้แพนด้า เราคิดว่ามันไม่แท้
ในสนามนี้ระหว่าง
บางคนอาจจะคิดว่ามันแท้ แต่ว่าสำหรับเราคิดว่าไม่แท้
เข่าซ้ายนะครับโจเลอร์
เป็นปังยาว ปังยาวย่น นะคะ ต้องดูนิดนึงนะคะ เพราะว่า
ขวาของโจเลอร์
เราเป็นคนแบบ ถ่ายคลิปนานนะคะ
ซ้ายของโจเลอร์
แล้วมันก็จะเป็น ภาวนาเนี่ยว่าอย่าให้เต็ม เราก็เลยต้องรีบนิดหน่อย เราถ่ายเป็น part part เอานะ อันนี้เป็นคอลเลกชัน part สอง
เจอเหมือนกันนะครับ ยังไม่สื่อสารลำตัวครับ เราขนาดซ้ายนะครับโจเลอร์ ตู้เดียว น่าดูครับ ลงหมด
แล้วแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ
เขาก็ยังรอไป เปิด
ไอติม
ลำตัวครับไปเลย อืมเขายก
นะคะ
ได้กันเดิน ใจแกน่าจะเล่นเกมเลย สวนซ้ายนะครับไทเลอร์
แป๊บนึง
เน้นตัว